สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ปูปติคลับ คลับของคนรักสุขภาพกันนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สาม ในชุดเริ่มต้นควบคุมน้ำหนัก บอดี้คีย์ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับฟังข้อมูลใน อี พี ที่หนึ่ง ก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมให้กำลังใจปูปติสกันด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นที่ผลิตภัณฑ์ในชุดเริ่มต้นควบคุมน้ำหนัก บอดี้คีย์ ผลิตภัณฑ์ต่อไปกันเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีร่างกายไวต่อคาร์โบไฮเดรตนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมได้จัดทำข้อมูลไว้ให้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับ เอาละครับ เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับว่าร่างกายของคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตนั้นเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรต ร่างกายจะมีระบบการย่อยอาหารประเภทไขมันและก็โปรตีนเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ในขณะที่อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตจะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย แล้วก็จะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลจากการย่อยคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกายได้ดีครับ ดังนั้นผู้ที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตก็จึงมักชอบกินอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีรสชาติที่หวานนะครับ ซึ่งการรับประทานอาหารที่มีรสชาติที่หวานในปริมาณที่มากๆเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานส่วนเกินสูงตามไปด้วย ทำให้ร่างกายต้องมีการปรับตัวโดยการส่งน้ำตาลส่วนเกินที่อยู่ในเลือดของเราเนี่ยนะครับ ไปที่ตับเพื่อไปสังเคราะห์ให้กลายเป็นไขมัน แล้วก็นำไปสะสมตามเซลล์ไขมันให้มากขึ้น เพื่อเป็นพลังงานสำรองให้กับเรา แต่บางคนก็สำรองเยอะเกินไปใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรต เมื่อกินอาหารประเภทแป้งแล้วก็น้ำตาล จึงมีโอกาสที่จะอ้วนได้ง่ายกว่า แล้วก็อ้วนได้เร็วกว่าคนอื่นไงครับ ในส่วนของลักษณะพฤติกรรมของคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตก็จะมีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ลิ้นติดรสชาติหวาน เวลารับประทานอาหารจากพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองรับประทานได้ง่ายแล้วก็รับประทานได้มากด้วย ข้อที่สองนะครับก็คือชอบกินจุบจิบ ขาดขนมขบเคี้ยวไม่ค่อยได้ครับ โดยเฉพาะขนมขบเคี้ยวที่เป็นแป้งหรือว่ามีน้ำตาลนะครับ ข้อที่สามนะครับ หงุดหงิดง่ายเวลาหิว แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นเลยครับ เมื่อได้กินอาหารจำพวกแป้งหรือว่าน้ำตาลหรือว่าอาหารหวานๆนั่นเอง ส่วนในข้อที่สี่นะครับก็คือ รู้สึกว่าอาหารไม่ย่อยหรือว่าท้องอืด เมื่อรับประทานอาหารในกลุ่มเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูงนะครับ อันนี้ก็จะตรงกันข้ามกับกลุ่มที่ไวต่อไขมันเลยครับ ข้อที่ห้านะครับ น้ำหนักขึ้นได้ง่าย เมื่อกินอาหารที่มีแป้งแล้วก็น้ำตาล ส่วนข้อที่หก ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผู้ที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับ มักจะรับประทานอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอครับ แล้วก็ในมื้อเช้าก็มักมีอาหารประเภทแป้งเป็นส่วนประกอบรวมอยู่ด้วยเสมอเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็กำลังอยู่ในโปรแกรมควบคุมหรือว่าลดน้ำหนัก แนะนำให้เลือกผลิตภัณฑ์ชุดเริ่มต้นบอดี้คีย์ในชุดกันขาบ หรือว่าชุดแคลโลกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับประเภทของคาร์โบไฮเดรตกันพอสังเขปกันก่อนนะครับ เมื่อเราพูดถึงอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เพื่อนๆอาจนึกถึงอาหารในกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลกันใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังเป็นความเข้าใจแบบกว้างๆอยู่นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขอให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึง เพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ เรามาเรียนรู้กันเลย คาร์โบไฮเดรตแบ่งออกเป็นสี่ชนิดดังต่อไปนี้นะครับ คาร์โบไฮเดรตชนิดที่หนึ่งก็คือ โมโนแซคคารายด์ โมโนแซคคารายด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนั่นเองครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตครับ ซึ่งน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเราก็อาจจะพบได้ในอาหารประเภท น้ำที่มีความหวานครับ อย่างเช่นน้ำผึ้ง หรือว่าผลไม้รสชาติหวานๆชนิดต่างๆเป็นต้นนะครับ รู้หรือไม่ครับว่า น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้ เพื่อนำเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันทีเลยนะครับ เรามาดูคาร์โบไฮเดรตชนิดที่สองกันต่อครับ นั่นก็คือ ไดแซคคารายด์ เมื่อกี้โมโนแซคคารายด์ใช่ไหมครับ โมโนแปลว่าหนึ่ง ไดแปลว่าสองนะครับ เพราะฉะนั้นไดแซคคารายด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลคู่ โดยโครงสร้างของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีโมโนแซคคารายด์สองหน่วยเรียงต่อกันนั่นเอง น้ำตาลโมเลกุลคู่สามารถพบได้ในน้ำตาลที่เราบริโภคกันในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนี่แหละครับ อย่างเช่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด ขนมหวานต่างๆที่ใส่น้ำตาล ผลไม้รสชาติหวานต่างๆเป็นต้น และเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า น้ำตาลโมเลกุลคู่ ยังไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ผนังลำไส้เพื่อเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันทีนะครับ จำเป็นที่จะต้องถูกย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวซะก่อน จึงจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ครับ ต่อมาก็มาถึงคาร์โบไฮเดรตชนิดที่สามกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ โอลิโกแซคคารายด์ โอลิโกแซคคารายด์เป็นคาร์โบไฮเดรตสายสั้นๆครับ ที่มาจากการเรียงตัวของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ตั้งแต่ สามถึงสิบ หน่วย ก็มักพบได้ในอาหารกลุ่มละลายน้ำนะครับ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตชนิดที่สามเนี่ยนะครับ โครงสร้างก็จะยาวกว่าน้ำตาล แต่ว่าจะสั้นกว่าแป้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่สี่กันแล้วครับ ก็คือ โพลีแซคคาไรด์ ซึ่งโพลีแซคคาไรด์เนี่ยนะครับ เป็นคาร์โบไฮเดรตสายยาว ที่มาจากการเรียงตัวกันของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมากกว่า สิบ หน่วยขึ้นไปครับ จนเป็นร้อยเป็นพันหน่วยเรียงต่อๆกันเป็นโพลิเมอร์ โพลีแซคคาไรด์สามารถพบได้ในอาหารประเภทแป้งที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ อย่างเช่น แป้งจากข้าว แป้งจากข้าวเหนียว เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่ ขนมปัง ธัญพืช ถั่วต่างๆ หัวเผือกหัวมันเป็นต้น และนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตทั้งสี่ชนิดนะครับ ที่เรามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนะครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักกับชนิดของคาร์โบไฮเดรตกันแล้ว เรามาเรียนรู้กันดีกว่าครับว่า ร่างกายของเรามีกลไกในการนำคาร์โบไฮเดรตไปใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างการรับประทานขนมปังนะครับ ขนมปังทำจากแป้งจึงเป็นอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับ การที่ร่างกายจะได้รับพลังงานจากขนมปังนั้น ก็จะต้องผ่านกลไกในการย่อย ให้แป้งขนมปังซึ่งอยู่ในรูปของโพลีแซคคาไรด์ให้กลายเป็นหน่วยที่เล็กลงครับ เล็กลงไปเรื่อยๆจนเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ แล้วก็ย่อยต่อไปจนกระทั่งกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แล้วก็จึงดูดซึมน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเข้าสู่กระแสเลือดของเราเพื่อใช้เป็นพลังงานได้ต่อไปนะครับ ซึ่งกลไกในการย่อยคาร์โบไฮเดรตผมขอแบ่งออกมาเป็นขั้นตอนเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจได้อย่างง่ายๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการย่อยที่ปากของเราครับ เมื่อเรากินขนมปังเข้าไปในปากใช่ไหมครับ เราก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนใช่ไหมครับ คงไม่มีใครที่กลืนขนมปังทั้งก้อนได้อย่างแน่นอนนะครับ การเคี้ยวก็คือการย่อยในขั้นแรกนะครับ เพื่อทำให้ขนมปังที่เป็นก้อนขนาดใหญ่เนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วก็จะเกิดการคลุกเคล้ากับน้ำลายทำให้อาหารที่อยู่ในปากของเราเนี่ยมันยุ่ยลงแล้วก็มีความชื้นมากขึ้น เพื่อทำให้เรากลืนอาหารได้อย่างสะดวกง่ายดายขึ้นไงครับ แล้วเพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับว่า ในขณะที่เราเคี้ยวขนมปังเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความหวานเล็กน้อย ที่เกิดขึ้นในปากของเราอะนะครับ ก็เพราะว่าในน้ำลายของเรานั้นมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าอะไมเลส มันหลั่งออกมาด้วยพร้อมๆกับน้ำลายของเรานะครับ ซึ่งเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยจะทำปฏิกิริยาในการย่อยแป้งบางส่วนจากขนมปังนะครับ ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ เราจึงรู้สึกถึงความหวานได้นิดๆเมื่อเราเคี้ยวอาหารประเภทแป้งนั่นเองครับ แต่ว่าแป้งที่เรากินเข้าไปจากอาหารทั้งหมดในมื้อนั้นเนี่ยนะครับจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ภายในปากของเราได้เพียงเล็กน้อยครับประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายความว่าปากของเราไม่ใช่อวัยวะหลักที่จะทำให้เราได้รับพลังงานจากอาหารประเภทแป้งนะครับ แต่เป็นอวัยวะตัวช่วยเริ่มต้นครับ มาถึงขั้นตอนที่สองแล้วนะครับนั่นก็คือขั้นตอนในการย่อยในกระเพาะอาหาร หลังจากที่อาหารประเภทแป้งที่เรากินเข้าไปในปากของเราถูกเคี้ยวแล้ว อาหารก็จะถูกกลืนเข้าไปผ่านหลอดอาหารเพื่อเข้าสู่กระเพาะอาหารของเราครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าที่กระเพาะอาหารไม่มีเอนไซม์ในการย่อยแป้งโดยตรงนะครับ แต่ในกระเพาะอาหารจะมีกรดไฮโดรคลอริกซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดอย่างแรง ถูกหลั่งออกมาเมื่อเรากินอาหารเข้าไป แล้วก็จะมาคลุกเคล้ากับอาหารทุกชนิดที่เรากินเข้าไปในกระเพาะของเรานี่แหละครับ การคลุกเคล้าอาหารเหล่านี้กับกรดไฮโดรคลอริกอาหารเหล่านั้นก็จะถูกกรดไฮโดรคลอริกทำการสลายพันธะทางเคมีให้แตกตัวออกจากกันครับจนกลายเป็นของกึ่งเหลวคล้ายๆกับโจ๊กนะครับ หลังจากนั้นกระเพาะอาหารก็จะค่อยๆทำการบีบตัวเพื่อที่จะส่งขนมปังเละๆที่อยู่ในกระเพาะของเราเนี่ยนะครับไปยังลำไส้เล็กเพื่อการย่อยอาหารอย่างเป็นทางการต่อไปครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สามในการย่อยอาหารแล้วนะครับนั่นก็คือ ขั้นตอนในการย่อยในลำไส้เล็กครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าลำไส้เล็กของคนเราเป็นอวัยวะหลักที่ทำหน้าที่ในการย่อยและก็ดูดซึมสารอาหารที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราเลยนะครับ ลำไส้เล็กของคนเรามีความยาวประมาณ หกถึงเก้า เมตรเลยนะครับ เมื่อคำนวณเนื้อที่ในการย่อยและก็ดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในลำไส้เล็กเนี่ยนะครับจะมีเนื้อที่ประมาณสองสนามเทนนิสเลยนะครับโอ้โหกว้างใหญ่มากๆเลย และที่ลำไส้เล็กนี่เองก็จึงทำหน้าที่สำคัญในการย่อยแป้งซึ่งเป็นอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตอีกด้วย ซึ่งการย่อยคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็กเนี่ยนะครับผมขอแบ่งออกมาเป็นสองกลไกย่อยๆดังนี้นะครับ กลไกย่อยที่ สามจุดหนึ่ง นะครับในลำไส้เล็กก็คือ ในขณะที่แป้งที่มันเละๆเป็นโจ๊กเนี่ยนะครับถูกส่งผ่านมาจากกระเพาะอาหารมายังลำไส้เล็กเนี่ยนะครับ ตับอ่อนซึ่งอยู่ติดกับลำไส้เล็กส่วนต้นจะถูกกระตุ้นให้หลั่งเอนไซม์ชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสเข้าไปยังลำไส้เล็กส่วนต้นครับ ซึ่งเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสนี่เองครับที่จะทำหน้าที่หลักในการย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ครับ เอาละครับ ถึงตอนนี้เจ้าแป้งจากขนมปังเละๆที่เรากินเข้าไปเนี่ย ก็จะเปลี่ยนสภาพจากโพลีแซคคาไรด์กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่จำนวนมาก อยู่ในลำไส้เล็กของเราแล้วนะครับ แต่น้ำตาลเหล่านี้นะครับ มันยังเป็นโมเลกุลคู่อยู่ใช่ไหมครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะถูกดูดซึมได้นะครับ คงต้องผ่านกลไกการย่อยในขั้นตอนต่อไปกันก่อนครับ นั่นก็คือ กลไกย่อยที่ สามจุดสอง ในลำไส้เล็กของเรานั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่แป้งขนมปังได้ถูกย่อยจนกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าที่ของเอนไซม์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า อัลฟากลูโคซิเดส ซึ่งเอนไซม์ดังกล่าวจะอยู่บริเวณเซลล์บุผิวของลำไส้เล็ก จะรับหน้าที่สุดท้ายในการย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ และเมื่อแป้งได้ถูกย่อยด้วยกระบวนการดังกล่าวทั้งหมดนี้ จนกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้ว น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่อยู่ในลำไส้ของเราก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกายต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือกระบวนการที่ร่างกายของเราสามารถนำแป้งและน้ำตาลนำไปใช้เป็นพลังงานได้นั่นเองครับ สำหรับคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรต กระบวนการต่างๆที่ผมกล่าวมาเหล่านี้ในร่างกายของเขาอะนะครับ ก็จะมีการทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพดีมากๆเลย ทำให้เมื่อคนกลุ่มนี้กินอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ก็อาจทำให้ได้พลังงานส่วนเกินจากน้ำตาลได้ง่ายครับ ความอ้วนก็จะตามมา ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์สองชนิดนี้นะครับ ก็คือเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสเพื่อยับยั้งการย่อยแป้ง ไม่ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่มากเกินไป แล้วก็ยับยั้งเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสเพื่อยับยั้งการย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ ไม่ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมากเกินไป คาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไป ก็จะถูกดูดซึมนำไปใช้เป็นพลังงานได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เราก็จะสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักจากอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตได้อย่างง่ายขึ้นไงครับ ส่วนแป้งที่ไม่ถูกย่อยในลำไส้เล็ก ก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็จะถูกขับถ่ายออกไปนั่นเองครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักกลไกในการย่อยคาร์โบไฮเดรตกันแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์แคโลกันดีกว่านะครับ แคโลมีส่วนประกอบหลักที่สำคัญดังนี้นะครับ ได้แก่ สารสกัดจากถั่วขาว ผสมผสานกับสารสกัดจากถั่วเหลืองหมัก และพาสลีย์เข้มข้นนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของสารสำคัญในผลิตภัณฑ์นี้กันครับ สารสกัดจากถั่วขาวอุดมไปด้วยสารสำคัญที่ชื่อว่าฟาเซโอลามิน กลไกการทำงานของสารฟาเซโอลามินนะครับ ก็คือช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสในลำไส้เล็กครับ ซึ่งการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสบางส่วน ก็จะส่งผลทำให้อาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไป ก็จะถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เนี่ยน้อยลงครับ ในส่วนของสารสกัดจากถั่วเหลืองหมัก จะอุดมไปด้วยสารสำคัญที่ชื่อว่าโทอุชิ กลไกการทำงานของสารโทอุชิก็คือ ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดส ที่อยู่บริเวณเยื่อบุผิวของลำไส้เล็กนั่นเองครับ ซึ่งการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสบางส่วนนะครับ ก็จะส่งผลทำให้น้ำตาลโมเลกุลคู่ในลำไส้เล็ก จะถูกย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้น้อยลงเช่นกันครับ ผลก็คือ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจากอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็จะถูกดูดซึมนำไปใช้เป็นพลังงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ หลังจากการรับประทาน และยังช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวในลำไส้เนี่ยถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเร็วเกินไปได้อีกด้วยครับ และนี่ก็คือคุณสมบัติของสารสกัดจากถั่วขาว และสารสกัดจากถั่วเหลืองหมักนะครับ ตรงนี้ผมขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็ถั่วเหลืองหมักเนี่ยจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับช่วงเวลาในการรับประทานที่อาจจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดอื่นๆหน่อยนึงนะครับ ความเหมาะสมในการกินผลิตภัณฑ์นี้ มีคำแนะนำไว้สองข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ แนะนำให้กินผลิตภัณฑ์นี้ในมื้ออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ถ้ามื้อไหนเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตน้อยมากๆหรือแทบไม่มีเลยเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องกินผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ควรกินผลิตภัณฑ์นี้ก่อนอาหารประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หรือว่ากินพร้อมอาหารคำแรก หรือว่าถ้าหากลืมกินก่อนอาหารคำแรก ก็กินหลังการกินอาหารเสร็จทันทีก็ได้นะครับ เหตุผลนั่นแหละครับ ก็เนื่องจากว่าสารสกัดทั้งสองชนิดนี้จะได้ไปทำงานในช่วงที่กลไกการย่อยอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกำลังทำงานอยู่ไงครับ การกินผลิตภัณฑ์นี้หลังมื้ออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยอาจไม่เกิดประสิทธิผลเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตก็ถูกย่อยไปเยอะแล้ว เอาละครับ ในช่วงนี้ผมขอสรุปจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ ซึ่งผมคัดมาให้สามข้อนะครับ ได้แก่ ข้อที่หนึ่งก็คือ สารสกัดถั่วขาวแล้วก็ถั่วเหลืองหมัก เป็นสูตรเฉพาะของ นิวทรีไลท์ ที่สามารถยับยั้งการย่อยคาร์โบไฮเดรตได้ทั้งสองกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มแป้งและก็กลุ่มน้ำตาลนะครับ โดยรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกัน ซึ่งจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาด ที่จะยับยั้งการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้งเพียงอย่างเดียวครับ ส่วนจุดเด่นในข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือ สารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็ถั่วเหลืองหมัก อาจช่วยควบคุมความอยากอาหารได้นะครับ โดยกลไกการชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้าลง จึงมีผลทำให้อินซูลินในเลือดไม่เพิ่มขึ้นรวดเร็วจนเกินไปครับ หลังจากกินอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เพราะว่าหากระดับอินซูลินในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป น้ำตาลในเลือดก็จะลดลงฮวบฮาบเร็วกว่าปกติครับ ผลที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้รู้สึกหิวได้เร็วกว่าปกติ หรือว่าหิวได้มากกว่าปกตินะครับ สารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็ถั่วเหลืองหมัก จึงอาจช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะครับ และจุดเด่นในข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์นี้ยังมีส่วนประกอบของพาสลีย์เข้มข้นอีกด้วย เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าพาสลีย์เป็นพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถพบสารไฟโตนิวเทรียนได้หลายชนิดในพาสลีย์เข้มข้น อย่างเช่น สารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ สารในกลุ่มเทอร์ปีน สารในกลุ่มฟลาโวนอยด์เป็นต้น ซึ่งสารไฟโตนิวเทรียนเหล่านี้นะครับ จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญทั้งสิ้นเลยครับ และนอกจากนี้พาสลีย์เข้มข้นก็ยังประกอบไปด้วย วิตามินและก็เกลือแร่ที่หลากหลายครับ สำหรับวิตามินเนี่ยมีมากถึงเจ็ดชนิดเลย ได้แก่ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก ไนอาซีน กรดแพนโททีนิก วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน อี ครับ ส่วนเกลือแร่นะครับ มีตั้งสิบชนิดเลย ได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี ทองแดง แมงกานีส ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม โซเดียม ซัลเฟอร์ และก็ฟอสฟอรัสครับ และนี่ก็คือข้อมูลโดยสังเขปของผลิตภัณฑ์ สารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็ถั่วเหลืองหมัก ที่ผมได้รวบรวมนำมาฝากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ สำหรับคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตก็อย่าลืมให้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นตัวช่วยในโปรแกรมควบคุมน้ำหนักกันนะครับ สำหรับในวิดีโอถัดไปจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรในชุดเริ่มต้นควบคุมน้ำหนักบอดี้คีย์นั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามไปรับฟังกันนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกด subscribe และก็ปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ